โอเคนะคะ1 2 3มาร้องเพลงทักทายกันค่ะเด็กๆ
สวัสดี คุณครูที่
คุณครูที่รัก หนู
เนิร์ด
จะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงจะพาเพียรขยันเรียนเอ่ย อีกหนึ่งเพลงนะคะสวัสดีวันพบกัน
สวัสดี
สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันทันได้พบเธอโอลัน ลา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 โอลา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 โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เด็กๆร้องเพลงเสียงดังฟังชัดเลยเก่งกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังนะในสัปดาห์นี้คุณครูพลอยมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆด้วยนะคะตอนนี้เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะ เอามือจับผม เอามือจับไหล่ เอามือจับอก เอามือจับผมจับผมจับผมช่างดูหน้าดมหน้าดมจริงดิงเอามือแตะไหล่แตะไหล่แตะไหล่ช่างดูไฉไลไฉไลจริงๆเอามือแตะอกแตะอกแตะอกช่างดูตลกตลกจริงๆเอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆเด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานหรือยังนะวันนี้คุณครูพลอยมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทานนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ พร้อมแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย วันนี้คุณครูพลอยจะมีที่นิทานเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆนะ โอ้โหยอดเยี่ยมทุกคนเลยค่ะเด็กๆนั่งตัวตรงเตรียมพร้อมฟังนิทานกันแล้ว สักครู่นะคะ นิทานเรื่อง ปิ๊ปปี้ขี้แย เรื่องโดยมณิสาปารกวงศ์ณอยุธยาภาพรัติมัยหงส์วิสุทธิกุล ลูกไดโนเสาร์พันธุ์อะแพโตซอรัสตัวนี้มีชื่อว่าติ๊ดตี่ เธอเป็นเด็กเรียบร้อยและอ่อนโยน แต่ขี้แยมาก ติ๊ดตี่จึงโดนพวกไดโนเสาร์เกเรแกล้งเป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่ติ๊ดตี่เดินผ่านริมหนองน้ำ ก็บังเอิญเจอกับโป้งเหน่งจอมเกเร ซึ่งเป็นลูกไดโนเสาร์พันธุ์พาคีซีฟาโลซอรัส คิกคิกโชคดีจัง ได้เจอติ๊ดตี่ขี้แย วันนี้สนุกแน่ จ๊ะเอ๋ ติ๊ดตี่ขี้แย โป้งเหน่งโผล่พรวดจากพุ่มไม้ แล้วโหม่งใส่ติ๊ดตี่เต็มแรง ปึก ติ๊ดตี่ไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยร้องไห้โฮดังลั่น ฮือฮือฮือ ติ๊ดตี่วิ่งหนีไปร้องไห้ไปอีกทาง โดยไม่รู้ว่าทางนั้นมี เจ้าฟันแหลมจอมเกเร ซึ่งเป็นลูกไดโนเสาร์พันธุ์ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ดักรอแกล้งติ๊ดตี่อยู่ เฮ้ยแฮ่ จ๊ะเอ๋ ติ๊ดตี่ขี้แย มามะ มาให้ฉันเขมือบซะเถอะ ติ๊ดตี่รู้ดีว่าฟันแหลมกินเธอไม่ได้ เพราะเธอตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ แต่ติ๊ดตี่ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยร้องไห้โฮดังลั่น แงแงแง ติ๊ดตี่วิ่งหนีไปร้องไห้ไป จนมาหยุดพักเหนื่อยที่ใต้ต้นไม้ แต่น้ำตาก็ยังไม่หยุดไหล ทันใดนั้นมีเสียงแหลมเล็กดังจากโคนต้นไม้ โอ้โอฝนตกเหรอเนี่ย เดี๋ยวต้องเป็นหวัดแน่ๆเลย จี๊ดจ๊าดซึ่งเป็นลูกไดโนเสาร์พันธุ์เวโลซีแรปเตอร์แหงนมองท้องฟ้า แล้วก็ต้องประหลาดใจ อ้าว น้ำตาของติ๊ดตี่นี่นา ดูสิ ฉันเปียกหมดเลย เธอร้องไห้ทำไมนะ ฉันโดนพวกจอมเกเรแกล้งอีกแล้ว ติ๊ดตี่สะอึกสะอื้น โป้งเหน่งเอาหัวเหม่งมาหม่งฉัน แล้วฟันแหลมก็ขู่ว่าจะกินฉันด้วย ติ๊ติไม่ต้องกลัวพวกนั้นหรอกนะเพราะเธอตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ จี๊ดจ๊าดปลอบ ดูฉันสิ ตัวเล็กนิดเดียวแต่ไม่มีใครมาแกล้งฉันเลยเพราะฉันเข้มแข็งแล้วก็ไม่ขี้แย จี๊ดจ๊าดพูดอย่างภูมิใจ ถ้าฉันไม่ขี้แย พวกจอมเกเรก็จะไม่แกล้งฉันหรอ ติ๊ติเริ่มมีความหวัง ใช่แล้วยิ่งเธอร้องไห้พวกนั้นก็ยิ่งสนุก จี๊ดจ๊าดบอก ถ้าเจอพวกนั้นอีกเมื่อไหร่ ก็ลองท่องในใจว่า ฉันจะไม่ร้องไห้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่มีสิทธิ์มาแกล้งฉันอาจช่วยเธอได้นะ จี๊ดจ๊าดแนะนำ ติ๊ติไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างที่จี๊ดจ๊าดบอกได้หรือเปล่าแต่ก็คิดว่าจะลองพยายามดูเพราะไม่อยากโดนแกล้งอีกแล้ว ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ติ๊ติก็ท่องในใจซ้ำไปซ้ำมาว่าฉันจะไม่ร้องไห้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่มีสิทธิ์มาแกล้งฉัน ติ๊ติเดินมาได้แค่ครึ่งทางคู่หูจอมเกเรก็กระโจนออกมาดักหน้า จ๊ะเอ๋ติ๊ติขี้แย วันนี้ต้องโดนเขมือบแง่ๆเพราะฉันจะแทะหางอวบๆของเธอให้อร่อยไปเลยฟันแหลมแยกเขี้ยวขู่ ฉันจะไม่ร้องไห้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่มีสิทธิ์มาแกล้งฉัน ฉันจะไม่ร้องไห้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่มีสิทธิ์มาแกล้งฉัน ติ๊ติเผลอตะโกนสิ่งที่ท่องอยู่ในใจออกมาเสียงดังโดยไม่รู้ตัวแถมยังกระทืบเท้าเสียงดังสนั่นจนพื้นดินสะเทือนและสะบัดหางอันทรงพลังไปมาทำให้โป้งเหน่งกับฟันแหลมต้องกระโดดหลบกันมาจ้าละวัน จอมเกเรทั้งสองต่างไม่นึกถึงว่าติ๊ติจะฮึดสู้พอเจอฤทธิ์ติ๊ติที่วันนี้ไม่ขี้แยซะแล้วคู่หูตัวแสบก็เลยเป็นฝ่ายที่ต้องวิ่งหนีไปร้องไห้ไปอย่างหัวซุกหัวซุน คืนนี้ติ๊ตินอนหลับฝันดีกว่าทุกคืนพอโป้งเหน่งและฟันแหลมต่างพากันเดินตามอย่างสำนึกผิดและไม่มีใครกล้ามาแกล้งเธออีก ติ๊ติอยากให้ถึงตอนเช้าไวๆเพราะเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่ความฝันแต่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในวันพรุ่งนี้และทุกๆวันตลอดไป นิทานจบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะตัวละครเป็นอะไรเอ่ย เด็กๆเปิดไมค์ตอบได้เลยนะคะ
ไดโนเสาร์ค่ะ
เป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ค่ะ คือและ
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ยมีไดโนเสาร์ชื่ออะไรบ้าง
คือทีเล็กค่ะ ทีเล็กค่ะ
คืออะไรบ้างครับ
ทีเล็กแล้ว ใครหน้าที่ขี้แยคะเด็ก
ทำอะไร
ครู ในนิทานนั้นมีที่หลง
ในนี้
ตัว
ๆครับ
จะ
โอเคเลย ในนิทานติ๊ติใช่ไหมคะที่มีนิสัยขี้แย ทำอะไรไม่ได้ก็ร้องไห้อย่างเดียวเลยเขาก็เลยถูกเจ้าจอมเกเรทั้งสองเนี่ยคอยลุมแกล้งเลยแต่สุดท้ายติ๊ติเขาก็ฮึดสู้บอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ร้องไห้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเธอไม่มีสิทธิ์มาแกล้งฉันหลังจากนั้นเจ้าจอมเกเรก็ไม่สามารถแกล้งติ๊ติได้อีกเลย โอ้โหเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะแล้ววันนี้นะคุณครูพลอยก็มีคำถามอยากจะมาถามเด็กๆด้วยนะคะวันนี้ไหนใครจะเป็นคนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ให้ครูพลอยฟังบ้างนะเด็กๆรู้จักไดโนเสาร์บ้างไหมเอ่ยไหนใครอยากเล่ายกมือขึ้น โอเคค่ะเดี๋ยวคนแรกขอเป็นน้องเขื่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูพลอยปักหมุดไปนะคะ สักครู่นะคะ ให้น้องเขื่อนลองเล่าถึงไดโนเสาร์ที่น้องเขื่อนรู้จักนะ
รู้จักไดโนเสาร์อะไรเหรอเล่าให้เพื่อนๆฟัง
โอเคสักครู่นะคะ น้องเขื่อนสวัสดีครับ น้องเขื่อนรู้จักไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้างครับ
อะไรบ้าง ไหน
โอ้โหมีตัวอย่างไดโนเสาร์มาให้เพื่อนๆดูด้วยชูได้เลยครับ
มันเป็นไดโนเสาร์เลโก้อ่ะไหนบอก
เป็นไดโนเสาร์เลโก้เหรอครับ
รู้จักตัวแล้วตัวเดียวพอ ครับอ่ะโอเคอยาก ให้เพื่อนๆรู้จักตัวนี้ครับ
น้องเขื่อนอยากให้เพื่อนๆรู้จักตัวนี้โอ้โห มีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับลองอธิบายให้เพื่อนๆมองหน่อยเร็ว
ไดโนเสาร์พันธุ์อะไร ไทรเซราทอปครับ
โอเคค่ะ เยี่ยมเลยขอบคุณนะคะน้องเขื่อนแล้วมีเขาไหมคะเจ้าตัวนี้มีเขาไหมเอ่ย
อะไรบ้างมันเป็น
ไว้ทำไว้เล่นแอนิมอลให้ตายเลยค่ะ
ไว้
โอ้โห
คอยหาอาหาร
มีเขาไว้แกล้งแอนิมอลให้ตายเลยใช่ไหมคะ
1 2 3
มีกี่อัน
มีเขาทั้งหมดกี่เขาเอ่ย
มีเขาสอง
ใช่ไม่ใช่1 2 3 3เขาครับ
เท้ามีสาม
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย ขอบคุณนะครับ น้องเขื่อน ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่เป่าตังนะคะ เป่าตังสวัสดีค่ะ วันนี้น้องพาไดโนเสาร์อะไรมาให้เพื่อนๆรู้จักนะ
ค่ะ
ไดโนเสาร์อะไรคะ
ไดโนเสาร์
สีอะไร
สี
สีอะไรเอ่ย
เขียว
สีเขียว ตัวใหญ่ไหมคะไดโนเสาร์ของน้อง
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่ด้วย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เป่าตัง ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ น้องปุญญา ปุญญาสวัสดีค่ะ ปุญญาสวัสดีค่ะ วันนี้ปุญญาพา
ไม่สวัสดีค่ะดังๆ
สวัสดี
ไดโนเสาร์อะไรหน้ามาให้เพื่อนๆรู้จัก
มีไดโนเสาร์ค่ะ
ตัวอะไรบ้างลูกมีตัวอะไรบ้าง มีอะไร
ใครเคละครับทีเล็ก
ไทรเซราทอปทีเร็กซ์
ละค่ะสวัสดีครับ
หนูชอบตัวไหนลูก
เยี่ยมเลยค่ะ หนูชอบตัวไหนที่สุดคะ
ชื่ออะไรครับ ชอบตัวไหนยกให้คุณครูดูซิยกไปที่กล้อง
โอ้โหไดโนเสาร์ตัวนี้ที่น้องชอบมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ไดโนเสาร์ละ มันอาบได้กระเบนไทรัคโคละ
เป็นยังไงลูกคอเป็นไง
มันคอยาว
คอเขาเป็นยังไงคะ คอยาวใช่ไหม โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ปุญญา แล้วไดโนเสาร์ของปุญญามีกี่ขาคะ
ที่ขา
วิธีค่ะค่ะ
ตอบดัง
สี่ขายอดเยี่ยมเลย
วิธีค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ ปุญญา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆ ยอดเยี่ยมกันทุกคนเลย สามารถเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ให้เพื่อนๆฟังได้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ลักษณะของไดโนเสาร์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันอีกเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่าลักษณะของไดโนเสาร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้เพื่อนๆยกตัวอย่างให้ดูแล้วว่ามีทั้งเขา แล้วก็มีคอยาวด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีลักษณะอย่างอื่นอีกไหม แล้วจะมีไดโนเสาร์ตัวไหนบ้างนะ ที่อาจจะเป็นของเล่นที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านด้วย หรือเด็กๆอาจจะเคยเห็นตามสารคดีหรือพิพิธภัณฑ์ก็ได้ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ลักษณะของไดโนเสาร์นะ อันแรกเลยค่ะเด็กๆ ไดโนเสาร์ก็จะมีหางที่ยาวด้วย แล้วก็มีคอที่ยาวแบบนี้ เหมือนกับไดโนเสาร์ที่น้องปุญญายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเลย รวมไปถึงเจ้าติ๊ตีขี้แยด้วย ก็มีคอที่ยาว มีตัวที่ใหญ่ แล้วก็มีหางยาวแบบนี้เลย ต่อมาไดโนเสาร์ตัวนี้มีแผงคอนั่นเองค่ะเด็กๆแผงคอคือบริเวณนี้นะคะ และก็มี ปีกค่ะเด็กๆไดโนเสาร์บางสายพันธุ์บางชนิดนะคะมีปีกบินได้ด้วย อย่างเช่นตัวนี้นั่นเอง และก็มีเขาเหมือนกับไดโนเสาร์ที่น้องเขื่อนนำมาให้เราดูเลยไดโนเสาร์ตัวนี้มีเขากี่เขาคะเด็กๆมีเขากี่เขานะหนึ่ง
หนึ่ง สาม สี่
สอง
สามครับ
สามโอ้โหยอดเยี่ยมเลยเก่งมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ เอ๊ะแล้วเด็กๆคิดว่าเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยกินอะไรเป็นอาหารนะ
กินผัก แล้วกิน เนื้อและกินผักค่ะ
โอ้โหมีพืชกินเนื้อ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะคะแสดงว่าไดโนเสาร์เนี่ยมีทั้งแบบที่กินพืช
กินเนื้อและกินพืชค่ะ
แล้วก็กินเนื้อขอบคุณค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยไดโนเสาร์นะคะเด็กๆเป็นสัตว์ที่กินเนื้อแล้วก็มีไดโนเสาร์บางสายพันธุ์ที่กินพืชกินใบไม้กินหญ้านั่นเองเหมือนที่เด็กๆบอกเลยเยี่ยมเลยค่ะยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจะไปดูประเภทของไดโนเสาร์กันนะคะเด็กๆว่ามีอะไรบ้างนะ
อยากรู้จัง
ประเภทของไดโนเสาร์นั่นก็คือไดโนเสาร์กินเนื้อค่ะไดโนเสาร์กินเนื้อก็คือสายพันธุ์
กินเนื้อ
ที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารนั่นเอง เขาก็จะกินสัตว์ที่เล็กกว่าหรืออาจจะกินสัตว์ที่อ่อนแอกว่าเขานั่นเองค่ะเด็กๆโอ้โหเด็กๆลองสังเกตลักษณะของไดโนเสาร์ที่กินเนื้อดูสิฟันเขาเป็นยังไงคะ
น้ำแหลมครับ
ฟันของเขาโอ้ฟันแหลมเลยแล้ว
ไม่ตอบ
มีกรงเล็บไหมคะ เล็บของเขาเป็นยังไงคะ
มี
เล็บของเขายาวเลยใช่ไหมคะไว้สำหรับล่าเหยื่อร่างกายละตัวของไดโนเสาร์เป็นยังไงคะเด็กๆตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ครับ
ใช่ค่ะแล้ว
ตัวเล็กครับ
เจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไวด้วยนะคะไว้สำหรับล่าเหยื่อนั่นเองยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวเราไปดู สายพันธุ์ของไดโนเสาร์กินเนื้อกันดีกว่าว่าวันนี้คุณครูพลอยพาไดโนเสาร์สายพันธุ์ไหนมาให้เด็กๆได้ เรียนรู้ได้รู้จักกันบ้างนะ แรกเลยค่ะเด็ก ไทแรนโนซอรัสโอ้โหเด็กๆสังเกตลักษณะเขาฟันเขาเป็นยังไงนะ
ครับ คือแบบไม่มีปี
ฟันเขาแหลมคมไหมคะเด็ก
มูครับ
ๆแหลมคม แล้วก็มีขาที่แข็งแรงเลย
แล้วก็มีขาเลยครับ
แล้วก็มีขาเล็กๆอยู่ด้านหน้าด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีขาเล็กๆอยู่ด้านหน้าด้วยครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะเก่งมากๆเลย ตัวต่อไปค่ะเด็กๆ เจ้าเวโรซีแรปเตอร์ เอ๊ะมีใครเคยดูหนังเรื่อง Jurassic Park หรือเปล่านะ
หมูต้องเคยดูค่ะ
ไม่แบบนั้นอ่ะ
ในหนังเรื่องนั้นเด็กมากเลย ถ้าเด็กๆมีเวลาเด็กๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะ หรือในสารคดีก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน เจ้าเวโรซีแรปเตอร์ก็มีกรงเล็บที่ยาวไว้สำหรับล่าเหยื่อเลยค่ะเด็กๆ น่ากลัวไหมคะเนี่ย แล้วตาของเขามีสีอะไรคะเนี่ย เจ้าตัวนี้ตาของเขาเป็นสีอะไรเอ่ย
เออ
orange สีส้มสีเหลืองนั่นเอง เยี่ยมเลย ตัวต่อไปค่ะสปีโนซอรัส โอ้โห เจ้าตัวนี้มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมาคะเด็กๆ มีอะไรอยู่บนหลังของเขานะ
ใช่ใช่ครับ
มีครีบอยู่บนหลั
เพราะว่ามันมี
งใช่ไหมคะ แล้วก็มีปากที่ยาวยื่นออกมา มีฟันแหลมคมด้วย โอ้โห ดูกรงเล็บของเจ้าสปีโนซอรัสสิคะเด็กๆ แหลมคมมากๆเลย ยื่นยาวออกมาเลย ตัวต่อไปไดโนเสาร์ตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นไหมนะ
ตัวที่เห็นเรื่องข้างกัน
ใช่แล้วค่ะ เจ้าตัวนี้มีปีกบินได้ ชื่อว่า เทอราโนดอนนั่นเอง โอ้โห ปากของเขายื่น แหลมออกมาเลย มีลักษณะคล้ายๆนกใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวใหญ่กว่า แล้วเขาก็เป็นสัตว์กินเนื้อด้วยนะ เจ้าไดโนเสาร์พวกนี้เป็นสัตว์กินเนื้อทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์กินพืชกันบ้างดีกว่าว่า มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะ
ได้ไง
แล้วเด็กๆคิดว่าเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยกินพืชกินใบไม้แล้วเขากินผลไม้ไหมคะ
กินผลไม้
กินใช่ไหมคะ
มันก็ยื่นให้กล้องดู
โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่เป็นสัตว์กินพืชนะคะ ตัวแรกเลยไทรเซราทอปส์นั่นเอง มีอะไรน่ายื่นออกมา มีอะไรยื่นออกมาคะเด็กๆ
อะไรยื่นมีอะไรอยู่ใครจะชอบ
เขา เขา
มีเขายื่นออกมาเด็กๆสังเกตปากของเขาดูนะคะที่ปากเขาจะไม่มีฟันที่แหลมคมเหมือนกับไดโนเสาร์ที่กินเนื้อและเล็บของเขาก็จะไม่ยาวแหลมเหมือนกับเจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อนั่นเอง
ไว้ไปหา
โอ้โหใช่ตัวที่น้องเขื่อนนำมาโชว์ให้เพื่อนๆดูหรือเปล่าเอ่ย
นี่ครับโอ้ยได้ไหมครับ
เยี่ยมเลยครับน้องเขื่อนขอบคุณนะคะเพื่อนๆได้เห็นเจ้าตัวจริงของไทรเซราทอปส์เลยว่ามีหน้าตาเป็นยังไงและตัวต่อไปที่เป็นไดโนเสาร์กินพืชเหมือนกันสเตโกซอรัสนั่นเองค่ะเด็กๆเจ้าตัวนี้มีอะไรอยู่บนหลังนะ
ตัวอย่าง
ได้โทรศัพท์
มีครีบขึ้นอยู่บริเวณหลังของเขานั่นเองเด็กๆลองสังเกตลักษณะรูปร่างของไดโนเสาร์สเตโกซอรัสว่าเขาจะไม่มีเล็บที่แหลมเหมือนกับไดโนเสาร์ที่กินเนื้อ
หาอยู่แล้ว
แล้วก็ทานแต่ใบไม้เป็นอาหารนั่นเอง
ใช่
ต่อไป อะเพโทซอรัสโอ้โหไดโนเสาร์ตัวนี้คอเป็นอะไรเอ่ย
พอแล้ว
คอเขาเป็นยังไงคะ
พออะไร
คอยาวเลยแล้วก็มีหางที่ยาวมีลำตัวที่ใหญ่ เจ้าไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะคะก็เป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆตัวต่อมาโคริโทซอรัสนั่นเองโอ้โหเจ้าตัวนี้ ดูเด็กๆสังเกตลักษณะของเขาดูนะหางของเขาเป็นยังไงคะเด็กๆ
โทริโทซอรัส
ใช่ค่ะโคริโทซอรัสนั่นเองก็เป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชนะ มีปากแหลมๆเจ้าไดโนเสาร์ที่กินพืชเนี่ยจะไม่มีฟันที่แหลมคมเหมือนกับไดโนเสาร์ที่กินเนื้อ โอ้โห วันนี้เด็กๆเก่ง เลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลยได้เรียนรู้สายพันธุ์ของไดโนเสาร์ที่เป็นสัตว์กินพืชและก็กินทั้งเนื้อด้วยนะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยแล้วมีเด็กๆคนไหนอยากเล่าประสบการณ์หรือแนะนำไดโนเสาร์ของตัวเองให้เพื่อนๆได้รู้จักไหมคะมีเด็กๆคนไหนอยากโชว์อีกไหมนะโอเคเลยค่ะขออนุญาตไปที่ มิ้มเลยนะคะ สักครู่นะคะ
ไดโนเสาร์ไม่ได้เอามา
ทำไม
โอเคค่ะ
ขาหาย
วันนี้น้องมิ้มพาไดโนเสาร์ตัวไหนมาให้เพื่อนๆได้รู้จักคะ
นี่เลยมาใกล้ๆมาใกล้ๆครูเลยครับ
มิ้มสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีสวัสดี
วันนี้น้องมิ้มพาไดโนเสาร์ตัวไหนชื่ออะไรมาให้เพื่อนๆ
ทำงาน
ครับ
รู้จักคะ
ทำงานที่บ้าน
ทีเล็ก
มาเลยครับ
ซีเล็ก
วาง
ทีเล็กเป็นไดโนเสาร์กินพืชหรือว่ากินเนื้อสัตว์คะ
ทำงานที่บ้าน คนเข้า
คุณไม่ได้เอา
ทำงานที่บ้าน
กินเนื้อสัตว์
แต่คนนี้
กินเนื้อสัตว์แล้วฟันของเจ้าทีเล็กเป็นยังไงคะ
ไม่หยุด ด้วย
มีฟันที่แหลมคมไหมเอ่ยน้อง
ถ้าวันไหนที่
มิ้มลองบอกเพื่อนๆหน่อยโอ้โห
วันสองวันอะไร
มี
เพื่อน
น้ำ
บางคน
ๆเยี่ยมเลยค่ะน้องมิ้มขอบคุณนะคะ
ว่าใช่
ขอบคุณค่ะ
อืม แต่เนี่ย แต่ส่วนใหญ่
น้องแทนคุณรินภพสวัสดีครับอยากลองเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ให้เพื่อนฟังไหมครับ
มีไดโนเสาร์ในน้ำ
มีไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำด้วยใช่ไหมครับ
สไลเดอร์ระเบิดก็มาตรงนี้ ก็มาตรงนี้
โอเค
เดอร์ กินเลยอันนี้เป็นตัวใจร้าย
ยอดเยี่ยมเลย แล้วน้องรู้จักไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้างครับ
ทีเวโน
โอ้โห
ที
ทีเล็กใช่ไหมครับ
เอ ท็อป
ไทรเซอราทอป
สเป โอ
สเปกโตซอรัสยอดเยี่ยมเลยเก่งมากๆเลยขอบคุณนะครับแทนคุณ โอ้โหวันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะสามารถบอกสายพันธุ์ของไดโนเสาร์ได้แล้วก็เรียนรู้ลักษณะของไดโนเสาร์ที่กินเนื้อและกินพืชยอดเยี่ยมทุกคนเลย ก่อนที่เราจะจากกันนะคะคุณครูพลอยมีเพลงไดโนเสาร์มาร้องให้เด็กๆฟังด้วยนะเดี๋ยววันนี้เด็กๆฟังเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคิดท่าทางประกอบกันในวันต่อไปนะคะเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนาพอรับประทานอาหารห้าหมู่เด็กๆอยากร่างกายแข็งแรงลองทำตามไดโนเสาร์ดู
เด็ก
รับประทานอาหารห้าหมู่จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์เอ่ย และวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูพลอยก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวให้เวลาเด็กๆไปพักและรอเรียนกับคุณครูอ้อนะคะ วันนี้เด็กๆทุกคนยอดเยี่ยมมากๆเลยไปพักได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ